สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ พบกับควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างนะครับ นี่นะครับเช้านี้นะครับ เราก็ เจอกับแม่คำแพงนะครับ บรรยากาศแจ่มใสครับฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะครับฝนจะตกนะครับ วันนี้นะครับ ควาญเบนซ์ก็มี ตากล้อง มีคนถือกล้องให้นะครับควาญเบนซ์ก็ได้มาพูดคุยกับ FC นะครับ ก็ได้เห็นตัวเป็นๆตัวจริง ๆ ของ ควาญเบนซ์สักทีหนึ่งนะครับ ควาญเบนซ์ก็ พามา คอกน้องก้านกล้วยนะครับ วันนี้นะครับก้านกล้วยครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับลูกเร็วหวานหวานลูกหวานหวาน หวานหวานลูกหวานหวาน หวานลูกหวานเร็วหวาน เก่ง นะครับ ได้มาหาลูกชายนะครับ วันนี้คิดถึงครับ เพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ วันนี้เข้าใกล้ได้ครับ ก็เลย ลอง ตะล่อมเข้ามาครับ คิดถึงมามา มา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  มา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 ลูกมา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  โอ้ นะครับ ก็นี่คือพลายก้านกล้วยนะครับ ซึ่งอยู่ในอาการตกมันนะครับ เป็นเวลา 7-8 เดือนแล้วนะครับผม เดี๋ยวควาญเบนซ์ก็จะพาไปชมอีกเชือกอื่นต่อไปนะครับ แล้วก็ นี่คือหญ้าเนเปียนะครับ ที่เป็น ตัวเสริมจากต้นสับปะรดนะครับ นี่คือหญ้าเนเปียที่เรา สั่งมานะครับ ก็วันนี้ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะสั่งอีกนะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นช่วยเสริมจากต้นสับปะรดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ มัดหนึ่ง อวบใหญ่ครับ ควาญเบนซ์ก็ เจ็บเท้านิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หวานลูกหวานเร็ว นั่งนั่ง เอา นี่นะครับลายก้านกล้วยครับดูครับ ชื่นใจ อร่อย แบบนี้ควันดำครับ แบบนี้อาการเขาเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับ แบบนี้ เห็นไม่มีรอยน้ำมันไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
เริ่มดีขึ้นนะครับ นี่ครับ ข้างขาของน้องนะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตนะครับ ข้างขาของน้องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ข้างขาของน้องนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันนะครับ วันนี้ เราต้องสังเกตไปอีก ระยะ 2-3 วันว่าน้องจะหายแล้วหรือยัง แต่อาการค่อนข้างดีขึ้นนะครับ นี่ครับ ควาญเบนก็ดีใจนะครับ ดีใจครับ เพราะว่าถ้าน้องหายแล้วก็รักอะครับ คิดถึงเหมือนเดิม รัก อยากให้เขาหายกลับมา จะได้อยู่ด้วยกันเข้าไปหยอกไปเล่นไปกอดกัน เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวควาญเบนจะพาไปชมแม่คำแพง ชมพลายจอนนี่ ชมแบบใกล้ชิดเลยครับนี่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวควาญเบนจะพามาหาแม่คำแพงนะครับ แบบใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ามีควาญดำเป็นมือกล้องให้นะครับ วันนี้ สวัสดีจ้าสวยใจจ้าสวยๆเลยแม่สวัสดีจ้าจ้าแม่หนาวไหมหนาวไหมแม่หนาวไหมแม่ดู FC ของควาญเบนบอกว่า FC ติดตามควาญเบนเยอะๆหน่อยนะสงสารควาญเบนนะ ติดตามควาญเบนให้ควาญเบนผ่านบททดสอบเร็วๆนะนะแม่นะสาธุสาธุสาธุอ้าวอ้าวนี่นะครับคือแม่คำแพงนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ให้พรแล้วครับบนแล้วครับบอกว่าให้ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามควาญเบนเยอะๆนะครับก็เชือกนั้นก็จะเป็นพลายจอนนี่นะครับ แต่ว่าดูวันนี้อากาศแจ่มใสแม่คำแพงก็กินต้นสับปะรดนะครับดูครับ สวยนะครับ แม่สวย แม่สวยแม่ ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดูครับนะครับเดี๋ยวควาญเบนก็จะพาไปชมพลายจอนนี่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับดูครับดูแม่คำแพงนะครับเช้านี้นะครับดูครับ นี่ครับดูแม่ครับ แม่น่ารักครับบวนตุมุติมิดีครับดูครับ สวัสดีครับ ผมลุงจอนนี่ครับนี่ครับนี่ครับลุงจอนนี่ครับผมดูครับ เดี๋ยวควาญดำก็ควาญดำครับควาญดำช่วยเอาต้นสับปะรดให้ลุงจอนนี่สักนิดนึงครับ นี่นะครับ ได้น้องชายนะครับ มาช่วยครับดูครับ นี่ควาญดำครับ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยให้น้องมาช่วยถือ <laughs> ควาญเบนฝากช่องด้วยนะครับผม FC ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ ถ้าเรากดกระดิ่งครับมันก็จะเด้งขึ้นนะครับว่า วันนี้ควาญเบนได้อัพคลิปแล้วนะ ได้อัพ short แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้าไปติดตามไปชมได้นะครับ ดูนะครับ ยามเช้านะครับ มีฝนโปรยลงมานะครับ เล็กน้อยนะครับ ลงเม็ดครับ อากาศไม่ร้อนครับผมนี่ครับ กับพลายจอนนี่สุดหล่อพลายจอนนี่รู้สึกว่า นี่ครับ ควันน้ำก็อยู่ให้นะครับ รู้สึกว่าพลายจอนนี่ก็แห้งแล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มแห้งแล้วเหมือนกัน เริ่มสังเกตได้ว่าเขาไม่มีน้ำมันไหลออกมาทางอวัยวะเพศแล้วครับ อ้าวทักทายแล้วเช้านี้นี่ครับเห็นไหมครับไว้ใจไม่ได้นะครับช้างตกมันนะครับเราต้องสังเกตพฤติกรรมให้ดีนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ถึง เขาไม่ไหลถึงเขาไม่ไหลทางอวัยวะเพศนะครับแต่เขามีอาการที่ว่าปวดกระหมับอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับนี่ครับนี่คืออาการหงุดหงิดนะครับแบบนี้ คือส่งผลไม่ดีเราก็ต้องถอยห่างออกมานะครับ นี่ครับแล้วก็อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ ไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเราต้องศึกษา นะครับว่า อากาศเป็นยังไงช้างแต่ละวันนะครับช้างแต่ละเชือกแต่ละวัน ไม่เหมือนกันสักวันนะครับไม่อารมณ์จะไม่เหมือนกัน นะครับจะไม่เหมือนกันเลย ยิ่งช้างงาเนี่ยยิ่ง เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ย นะครับ นี่คือพลายจอนนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพลายดอยกันนะครับ นี่ครับความเห็นพามาชมพลายดอยครับ พาชมพลายดอยนะครับ ลงแก๊บ แก๊บ เดี๋ยวลงแก๊บ แก๊บ คอนเบนก็ให้พลายดอยนอนลงนะครับ เอา แล้วนี่ครับนี่คือพลายดอยนะครับ พลายดอยเช้านี้ครับ พลายดอยเป็นคนโตสำหรับเป็นพ่อบ้านสำหรับศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ เอาลูกเอาลูก นี่ครับ พลายดอย เป็นพ่อบ้านเป็น คนหา เตรียมอาหารเตรียม ต้นสับปะรดเตรียมอะไรเงี้ยครับให้เช้านี้นะครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับดูครับ <laughs> จะมีอาการเขอะนิดหน่อย <laughs> ครับ พ่อแม่ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ควาญเบนด้วยนะครับ กดกระดิ่ง ควาญเบนก็จะทำคลิปใหม่ๆทำช่อง ให้พัฒนาตัวเองนะครับไปให้มันแบบ เหมือนจะได้มีคลิปใหม่ๆเนี่ยให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับผม ควาญเบนจะพาไปชมน้องสงกรานต์นะครับ ไปกันครับ ครับ เรามาถึงน้องสงกรานต์กันแล้วครับผมครับสงกรานต์ครับ ครับประมาณ เสียงดังเสียง เสียงเสียงเสียงดังทำไม่ดีขา ขาด้วยขา ขาไป เออเอาเอาลูกเอา เอาเลย นี่นะครับสงกรานต์ครับ นี่ครับอากาศเช้านี้นะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> อากาศเช้านี้ก็ต้อง
เนี่ย
แจ่มใสนิดนึงนะครับ ครับสวัสดีครับทักทายแล้วครับจับมือแล้วครับผม โอเคเก่งลูกเก่ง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  กินได้เหรอ นี่ครับผมสงกรานต์สวัสดีครับ FT ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FT โอเค นี่ครับ น้องๆน่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก ไป นี่ครับ ก็ ตอนเช้านี้ครับ วันนี้ก็จะ ลากันไปด้วยน้องสงกรานต์นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คอนเบนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ